สวัสดีครับผมสวัสดี ชาวมือใหม่อยากเลี้ยงโคกีฬานะครับผม เช้านี้เดี๋ยวเราพาไปเลย ไปเยี่ยม <coughs> ลูกแดงกันนะครับผม วันนี้ถึงคิว นัดวางกัน มาเลยว่าลูกแดง จะได้วางไม้ฝนตกตกตีก็วางวัวกันไม้วะ ก็จะซ้อมกีฬากันไม้ครับผม ก็อย่าลืมติดตาม กันแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มา ที่กอไฟลูกแดงกัน กอลูกแดง นี่ก็ข้างนอกนี่ฝน ส่วนที่ว่านอนก็เองดีครับผูก มีกองไฟหมดน่าจะหมดไปแล้วลูกแดงยังนอนอยู่เลยไม่ได้ยกขึ้นที่ ตอนนี้เป็นคิว นัดว่างนัดซ้อมก็ให้ลูกแดงกันนะครับผม แต่ว่าได้ฝนตกไม่รู้ ได้ว่างไหมเด้ เดี๋ยวก็เดี๋ยว ตามกวนเลยคนว่าได้ไหมครับ ก็ใครแนะนำได้นะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามในกันนะครับผม มาครับ กูว่างให้ลูกแดงวันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้พบมา ไล่นะเหมือนกันครับ ไม่รู้ปลอมแล้วไม่ด้วยหรือว่าเป็นปืนเรา อ่อนคนนัดทิ้งแล้ว เลือน โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ตาม เลกัน ต่อไปนะครับผม ใช่ เออ ฮะ เอาตา มึงไปวางเองเหรอ แน่นอนจริงอย่างนั้นนะ
จี้โต้อย่าว่าเจ้าเดียว
ไม่
เจ้าเล่นกันได้เลยนะ
ไม่รู้ก็เล่นกันแล้วเรื่องวะ มึงมาอะไรวะเลย
ฮะ
มาอะไรวะเลย
มาที่นี่แล้ว
เนี่ย กลับมาถึงตีไม้แล้ว กาโกว่างวันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้พบมาไล่วันแล้วเหมือนกัน
หวังนี่อะไรเนี่ย
ปลอมแล้วปลอมแล้วครับเดี๋ยวพาไปชมว่า
หวังนี่แต่นึง
มันเจืออะไรกันโอเคนะครับผมตัวนี้คือไอ้ลูกโดดครับผม ไอ้ลูกโดดตัวแดง ห้องนายลีตองตรง แต่ว่า คนเจ้ากล้องไม่อยู่แล้วแต่ว่าก็ยังสืบอียาอยู่ล่อจังยา อ่ะไอ้นู้ อีโดดไม้วะ
ดูเธออย่างนี้กับนั้น
โดเขาหนู มันปั่นดีแล้วไหมปั่น
จับเลยอันนี้เลย จับได้
เลยอยู่รอดเนาะ
เดี๋ยวเที่ยว
อยู่รอด เนี่ยลูกโดด ไอ้ลูกโดด เห็นไหม เคยติดตามคลิป ไลฟ์สดก็เป็นยอดหนึ่งยอดมากที่สุด การไลฟ์สด ของจอง108นะครับผมกับมือไม่อยากเลี้ยงโกกีฬา เนี่ยก็เป็นลูกโดดตอนนี้ นะครับรถ เห็นไหม เห็นไหม นี่ลูกโดดตอนนี้ครับ ในร่างกายตา สมบูรณ์
เก๋ได้อะไรเนี่ย
ฮะ
เอาไปเลื่อนมันไม่ย้ายเข้าเก๋อย่างไร
พร้อมแล้วไหมขึ้นตรงไหนอ่ะขึ้นตรงไหน
ขึ้นบนนั้นนะฮะ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ไป ปอบกันเต
โบตื่นเดี๋ยวก่อน
อยู่ล้อแรง
ซื้อเหมือนไหนวะนั่น
ก่อน
คน ซื้อจากมันด้วยซื้อจากขายซื้อจากมันด้วย
เธอจากที่บ้าน วัวไม่ได้แต่งเลย กล้องไหนวัวก็ ผมมันไอ้ลังกราด ในโรงเดชนั่น วัวหนังใหม่ละ
คือแม่นะ
แม่มกาเนี่ยที่บ้านไปเธอเนี่ย แม่มันให้ลูกจนเป็นอยู่ในระดับ บัวปีน้องมันนั่นอยู่ในระดับเป็นตอนนี้เราตรง แต่ว่าอย่างไรล่ะดู ไม่ป้านกับ ห้าตัวไม่ล่ะ อยู่นาวันนะอยู่นาล้อนี่นี่อะไรนะ ตัวนี้ก็เป็นโบ้หมาบเนียนนะครับผม โบ้ไส้หมาบเนียนครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปปาม พบกันที่สนาม ว่างวันนี้นะครับผม เลยที่ว่านั่นนะมันไม่ต้องโดด